เรื่องมันสั้น
ชีวิตหน่อชีวิต ขำไม่ออกในหัวเราะกากาก
ไม่น่าคบกับเจ้านะเจ้าไม่น่าชวนค่อยออกไปเดิน
ให้เรียบร้อยหน่อยทีหลังจะได้ไม่เหมือนโจร
สวัสดีค่ะ
<laughs> ชีวิตพี่น้องเอ้ยนะคะ เป็นลางอะไรไม่รู้วันนี้นะสองพี่น้องงึดไหลอยู่นี่มา20 กว่าปี <laughs> บ่เคยคิดว่าสิเป็นสังซี่เอาพี่ป่องเราไปเข้าห้องน้ำนะคะพี่น้องโอ้แบบอะไรที่ว่าโบน่าคิดนะเพื่อนบ้านข้างๆความคิดเป็นไปได้ไงลองมาฟังความรู้สึกพี่เราดิเดือดไม่หายกัดเคี้ยวเคี้ยวฟัน
ตำรวจจับ
<laughs> ตายแล้วมีประวัติอะไรนะ
ขึ้นประวัติเร็ว
ประวัติ เอายายจ๋า2 ครั้งแล้วนะในเบลเยียม
ดิฉัน
สามีบอกว่าถ้าครั้งที่3เขาจะจับยายจ๋าไปเลยวันนี้ยายจ๋าบอกให้ตำรวจจับไปแล้ว เขาบอกจะไปนำดำเปล่า
ไม่มีข้าวเลี้ยง
<laughs> แต่ยายจ๋าบอกแล้วเขาถามเขาว่ามีข้าวไหมถ้ามีข้าวฉันจะไปด้วยเลยผัวฉันคง happy เขาบอกไม่มีข้าวก็เลยไม่ไปนะฮะ
พี่ก็ไม่กล้าไปกลัวเจอแต่ขนมปังพี่จีตายก่อน
เห็นไหม ข้าวแดงไม่มีให้กินนะพี่น้องขาไปกินมันต้มกับขนมปังนี่ตายคักๆดัว
ใช่
<laughs> โอ้ไม่คิดไม่ฝัน
แม่ จริงๆอ่ะเราก็ผิดแหละเพราะว่าเราล้ำเข้าไปในแดนเขา แต่เขาก็ไม่ได้มีรั้วเขาก็ป่าเราก็แหมล้ำไปหน่อยนึง
นะไอ้ผักสามง่ามเป็นเหตุ พี่อยู่ไหนก็ไม่เห็น ยายจ๋าเดินตาเหลือบไปเห็นไอ้พี่ก็อยากไปดูใกล้ๆไอ้น้องก็เดินออกก่อน
เขาไม่เคยเห็นไงแต่มันกินอร่อยไงเขาเอามาทำให้กินมันอร่อยเราก็เลยอยากเห็นจักหน่อย
<laughs> นะ
รั้วเขาก็ไม่มีหรอกมันก็
ถัดไป3 หลัง
ติดถนน มันก็ป่าๆรกๆหน่อยแม่
ยังกับขยะหาความงามไม่เจอ
อย่าไปว่าเขาเขาชอบธรรมชาติ
แต่ตาเราไม่ได้จ้องบ้านเลยนะตายอดไปอยู่ป่าไม้
บ้านเขาอยู่นี่เรามองไปนี่
<laughs> ดีนะ
เดินไปตั้ง5 กิโลแล้วตำรวจยังตามไปจับ โอ้ยอยากจะบ้า จริงนะ5 กิโลฝ่าหรือไม่นั่นน่ะ
เอาตามง่ายเอาตามง่ายถ้าดูคลิปนะปล่อยเลียวก่อนใช่ไหม นางไปโหน
ปากดี
หางไปโหนดอกแคโอ้ยทำลายธรรมชาติตำรวจจับเฮาเลยเนี่ยอย่าให้เขาเห็นได้เนี่ยคนพวกนี้ยิ่งปากดีอ้าวนะ
เออ โอ้จริงๆปากศักดิ์สิทธิ์มาก
อย่านะปากเป็นเหตุนะ
ปากเป็นเหตุ
โอ้ยผัวค่อยมาแล้วใจเย็นๆผัวเอ้ยนะ เนาะวันนี้ผจญภัยอะเล่าอาการออกมาเร็วเดี๋ยวแจ้งผัวสัก5
ฮะ
นาทีก่อน
เพราะเราก็ไม่ได้ผิดเยอะไม่ได้ตกใจกลัวอะไรหรอกแต่โมโห
จริงๆขำๆเห็นตำรวจมานางบอกโอ๊ยถ่ายวิดีโอซิตำรวจมาพะนะก็เป็น
มันนึกว่าตำรวจเขาจะมาตรวจแค่หมู่บ้านไงไอ้ห่าตามจับเราเว้ยเฮ้ย
เขาก็วิ่งประจำอยู่แล้ว ไอเราก็คิดอยู่ในใจเฮ้ยดอกแคอยู่กระเป๋าข้างถ้าขอดูนี่ <laughs> ยายจ๋ามีหลักฐานเต็มเต็มนะคะพี่น้อง โอ้
หน้าโจรสายโจรนะเนี่ย
ชื่อเข้าไหนนะก็เขาเรียกอะไรนะ
เข้าประวัติแล้ว
เข้าประวัตินะ เบอร์โทรศัพท์
เข้าประวัติเลย
เข้าประวัติทั้งสองพี่น้อง ถ้าไปติดคุกด้วยกันนี่ใครจะส่งข้าวแดงวะเนี่ย
ก็ฝรั่งเนี่ยมันก็มีแต่ขนมปังกับมันฝรั่งละเด้อปลาร้าไม่มีนะคะ
ชีวิตวันนี้สุนมากๆฮืออยู่ในหัวใจ จะทำยังไงดี บอกพี่ว่าอย่าไปทำอะไรนะ ชื่อเราขึ้นประวัติแล้วถ้าอะไรเกิดขึ้นบ้านเขาเนี่ย เขาจะเรียกหาเราก่อนเลยนะ แล้วในคำพูด
พี่จะเอาขี้ไปปาบ้านมัน
แล้วในคำพูดของตำรวจเห็นไหมเหมือนเราเป็นสายตรวจเป็นพวก
สายโจรมาเช็คดูก่อน
มา survey ดูก่อนว่าซานเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแถวเนี้ยเขามาขโมยมางัดบ้านกันเยอะตำรวจพูดแบบนี้ไม่มีอะไรหรอกนะเออแล้วเธออยู่ที่ไหนเอ้าเราก็อยู่แถวนี้บ้านใกล้กันเราก็พูดกับตำรวจนะฮะ โอ้โห โทรหาผัวฟังหัวเราะกักกักทำไมเขาบอกเอาไปวะซันบอย
ทำไมไม่รู้ตำรวจไม่จับเอาไป ตูอยากมีเมียใหม่แล้วตูเบื่อแล้ว
นะแต่ต้องรายงานผัวนะคะ ถ้าเกิดเราไปทำปุ๊บปั๊บตำรวจโทรเข้ามาแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ เนาะ
ต้องคุย คือไม่ได้ต้องคุยหรอกก็ต้องฟ้องผัวเราหน่อย
เออ จริง
มึงเดินผ่านหน้าบ้านกูกูแจ้งตำรวจเหมือนกัน
เออ งานนี้นะ
มึงห้ามเดินผ่าน
โทรเร่งใหญ่โอเค อันตำรวจบ้านมารับยายจ๋าแล้ว เอาเร็วฝากด่วนจะแก้แค้นยังไงเราสองพี่น้อง
ฮะจะเอาอะไรดี เรือใบ หรือขี้ไปป่าหน้ามา
เออมึง
ถ่ายทะเบียนรถไปแล้ว เดี๋ยวมึงขับผ่านหน้าบ้านตูฉันบอกตำรวจไปแล้วว่า ถ้าเขาขับรถผ่านหน้าบ้านฉันฉันจะแจ้ง
เออ ในเมื่อเขา
เพราะว่าฉันนอนอยู่เธอขับเสียงดัง รบกวนฉันนอนเขาเพราะว่ามันบอกว่ามันนอนอยู่ มันพักผ่อน กูก็ไม่ได้เสียงดัง
มึงพักผ่อนตรงไหนมึงเช็ดหน้าต่างเอ้ยล้างถ้วยอยู่หน้าก็
เออของขึ้นมันบอกมันพักผ่อน ไปรบกวนมัน
บุย
กูไม่ได้ร้องเพลงจักหน่อย
ฝรั่งเลวนะ นี่คือน้ำใจของฝรั่งเลยนะเราก็ผิดและก้าวไปนะเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนั้น เอ้ย ไปพี่น้องบทเรียน เก็บดอกแคไปทั่วตำรวจจับเด้อ
เดี๋ยวพี่จะไปรบกวนมัน พี่จะเดินผ่านสักวันละ10 รอบ
เดินเป็นผีสิงตาขวางเลยใช่ไหม เออ แล้วให้มันเดินตามมา ถ้ามันเดินออกมาทัก กูเดินเล่นบ้านกูอยู่นี่บอกมันอย่างนั้นนะ
บอกก็บอกตำรวจไปแล้วนี่ว่า ถ้าเขาผ่านบ้านฉันขับรถผ่านบ้านฉันฉันจะแจ้ง ถ่ายทะเบียนรถไปแล้ว เดี๋ยวกูจะจ้อง
เนี่ยเฮ้ยศูนย์เด้
ของขึ้นของขึ้น
ว่าไป
ตำรวจบ้านมาจับเราแล้ว
ตำรวจบ้านมาแล้ว
มันเศร้า
ชีวิตหน่อชีวิต ขำไม่ออกในหัวโลกกากา
เจ้านะเจ้าไม่น่าชวนค่อยออกไปเดินเลยค่อยไม่เดินไม่ดีอยู่แล้ว
นะ เพื่อนบ้านเจ้านี่คบไม่ได้ แท้
เราคบไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โหหน้าเราไม่น่าคบขนาดเลยฉันก็ไฮโซขนาดนี้นะเนี่ย
หัวก็งอกหน้าก็แก่ ดำก็ดำกว่ามัน มันขาวมันคงเหยียดสีผิวเรา
มันรุ่นลูกดูแล้วหน้าใหม่ด้วยไม่ใช่
มันเหยียบสีผิวเรา
ไอ้พวกมาอยู่ใหม่มันเลยไม่รู้จักเรา เจ้าถิ่นโดนเขาเหยียด
ไม่รู้ไหมเนี่ยเจ้าถิ่น <laughs> เดินมาต้อง20 ปีแล้วหน้าบ้านมึงเนี่ย
หาเงินได้เป็นกี่ล้านแล้ว ซื้อที่เมืองไทยได้ตั้งเยอะแล้วมึงเพิ่งมาอยู่ไม่นาน มึงแจ้งตำรวจ
ก่อนยังเห็นเป็นคนแก่ๆอยู่เลยปีที่แล้วปีนี้แม่โดนมันแจ้งจับเราเว้ย
ทั้งหนุ่มออกมานะหน้าไม่รับแขกเลย โอ้ขอโทษกูกองตรงหน้านี่ขอโทษไม่รับแล้วเดี๋ยวนี้นะเป็นเงินอย่างเดียวนะคะพี่น้องขา ทำอะไรโปรดระมัดระวังนะคะ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นสายตรวจโจรเอาซื่อๆเด้อมื้อนี้เด้อนะ
เช็คบ้านมันก่อนกูไม่ได้มองบ้านมึงจักหน่อย
ไม่รู้ฮอดหมายเลขบ้านเราเพิ่งมาดูตอนกลับ
ผมไม่ต้องมองหรอกคนเราผ่านหน้าบ้านใครถ้าไม่ญาติเราไม่ต้องไปมอง
ใช่ไหม
ขนาดไม่มองยังโดนแจ้งจับอยู่เลยเนี่ย ถ้าขืนไปมองอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยมันเป็นขโมยแน่เลย
คนเรา
ของขึ้น
สุนไม่หายนะ
สุน
มันบึบบึบอยู่ในหัวใจ มันทั้งตลกทั้งขำ
จริงๆแล้วเราผิดค่ะเราเข้าแดนเข้าไปหน่อยนึง ก็มันไม่ทำรั้วนี่
แค่ดู แค่จะเข้าไปดู
ผักเจ้านั่นแหละเป็นเหตุที่ทำให้โดนตำรวจจับ ผักอะไรนะ
ผักสามงาม
ชื่อก็ไม่น่าครบแล้ว
ยายจ๋าเรียกเองนะคะสามงามอ่ะแล้วเจ้าเหมาะไม่เคยเห็นเคยเจอเด้อเดินอยู่เนี่ยเพิ่งไปแวบเห็นแล้วพุ่มใหญ่แต่เราไม่ได้คิดที่จะเข้าไปเก็บเรารู้อยู่เราเพียงแค่ว่าโอ้นั่นพี่ปองผักสามงามอ่ะ พี่ปองบอกไหนเข้าไปดูซิอีน้องเดินออกก่อนเลยอีพี่ก็ตามเลย <laughs> นะคะยังไม่ทันถึงเลยเคาะหน้าต่างตับตับตับอ่ะโอเคเราก็ถอยหลังแล้วเนาะที่ของฉันว่าซั่น แมนเตินว่าเสียงมันนะโอ้
เสียงมันเข้ม
ที่ของฉันเธอเข้ามาทำไมอ่ะฉันขอโทษฉันแค่มาดูต้นไม้เหมือนฉันรู้จักเราก็พูดอย่างนี้เนาะไม่ฟังวิ่งออกประตูขึ้นมาตะคอกแมนเตินว่าฉันโอ้กูตีนเหยียบดินมึงออกมานำบนอพี่น้องเอ๋ยนะคะ นึกว่าแล้วไปเราก็ขอโทษเราก็รู้ว่าเราผิดนะ คำขอโทษกองไว้ตรงนั้นเลยนะมันโทรแจ้งตำรวจตามตูด <laughs> ไอเราก็เดินละล้าไปนะ5 กิโลเจอตำรวจลัดอยู่ทางนั้น
ตำรวจมันยังเวียนไปเจอเราจนได้วะ
ดวง
มันรู้ได้ไงว่าเราจะไปตรงนั้น
ถ้าเราลงไปนู่นก็จะไม่เห็นแล้ว
ใช่
นะดันเรา
ทำไมเราไม่ลุดมัวลุดรั้วป่าเห็ดเข้าไปรับรองไม่เจอตำรวจ
<laughs> ถ้าเรา
อันนั้นผิดแน่มุดรั้วเนี่ย
นะ ขนาดพูดกันอยู่นะว่าในรั้วนี่เข้าไม่ได้นะตำรวจจับนะวันนี้หาเรื่องปากเป็นเหตุ
จริง ปากศักดิ์สิทธิ์ทำไมไม่บอกว่าเขาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งล่ะ
บอกแล้ว
บังเอิญไม่ได้ซื้อค่ะ
ใช่ไหม นะพี่น้องค่ะ
ผักป่าเป็นเหตุโดนตำรวจจับ
อือฮะ อันนี้นี่เดี๋ยวให้มันมาดูในช่อง YouTube ดอกแคอยู่ในป่าเนี่ย เออนะ ระวังเด้อสาวๆเอ้ย
เขาสงวนธรรมชาติ
<laughs>
เออ
เอวิดีโอเราหักนั้นเราอย่าเอาปล่อยเลยนะ
เออเออนึกออกมา
ฮะ
ปีนั้นที่เราไปตกปูกัน
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
ปูได้เต็ม
30 กิโลรอบนั้นอะ
กระป๋องเลย
เต็มอ่างอาบน้ำ <laughs> มาจากฮอลแลนด์
ใช่ไป
เขาก็บอกระวังนะโดนปรับโอ้ยท่องเลยนะปู่ย่าตายายผ่านนะเดี๋ยวไม่ได้กิน
มันมีอยู่ปีหนึ่งที่เราเห็นอะไรก็เดิน
แล้วรีบเท
ตรวจเอาเทใหญ่เลย
ลงอย่างไว
ปูเป็น10 กิโลเอาเทลงทะเลหมดเลย
อันนั้นถัดมาเริ่มเข้มขึ้นแล้วเขามีบอกว่าคนไทยโดนปรับจับปูนะ
เอาโดนไม่ต้อง200 ยูโร
เออ แล้วอันนี้ก็เราก็มาพูดเรื่องเห็ดกัน
ครับ อืม
นะคนไทยโดนปรับเห็ดเมื่อก่อน250พอมาปีที่ผ่านมาเขาบอก2,500ไอ้จ๋าอย่ากินเถอะมันไม่คุ้มเราก็ไม่ไปใกล้ไปไกลนะฮะ
กิโลไปลงทุนสัก2-3 ยูโรพอแล้วไม่ต้องไปเสีย2,500 ยูโร
เออ
ไม่คุ้ม
แต่วันนี้นะฮะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบถ้าเกิดฝรั่งเนาะถ้าเกิดตำรวจขอดูกระเป๋านะหลักฐานเต็มกระเป๋ายายจ๋าเลยยายจ๋าเป็นคนถือด้วย
นี่
ดอกแค
ใช่แล้วพี่ว่าถ้าเกิดเราเห็นตำรวจแล้วเรา มันสงสัยมันจะใส่กุญแจมือเราอะ
<laughs> อันนี้ห้าวเห็นตำรวจแล้วห้าว
เออเห็นตำรวจดันไปแย่ตำหน้าตำรวจเดี๋ยวจอดเลย
คอเนาะ อาจารย์ถ่ายวิดีโอสิว่าสั้นก็เลยได้ช็อตมา
เราก็กะว่าจะแกล้งว่าเหมือนกับว่าเอ้ยเจอตำรวจแล้วเอ้ยทำเหมือนขโมยแต่จริงๆแล้วเป็นขโมยจริงๆเว้ย
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้เขาวิ่งมาจับเราโดยตรง
เออ เขาบอกว่ามีคนแจ้งอะนะคะมีสายโจร
โอ้
กูเนาะหน้าตากูก็โจรโจร
ฉันก็โซไฮโซไฮโซพี่น้องเอ๋ยเอวกระลัดผม เออ
เดินกันเดินกันจะไม่รอดกันอยู่แล้วกูจะ
จะว่า เดินก็อย่างมนมมะเนม
ไปเป็นโจรตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้พยุงตัวก็จะไม่รอดอยู่แล้ว
อืม
กูก็ไฮโซไฮโซได้กลายเป็นโจรได้จังไดนะนางโจร
โอ้ ไอ้บ้านติดกันเนี่ย มันชอบให้พี่ปีนบ้านมันอะปีนหน้าต่างมันอะ
เออถ้าเกิดอีก
เออต้องสายมันคุยกันเปล่า
ไม่ถ้าเกิดบ้านอื่นเห็นแล้วเขาไม่รู้
เออ
ไปแอบถ่ายรูปไว้เจ้าอันตรายเด้อ
เออก็ประตูฉันปิดฉันเข้าไม่ได้ปีนให้ฉันหน่อย
เอา ทีหลังต้องทำเสียงอัดไว้เด้อ
อืม
ถ้าเกิดเราไม่รู้เกิดบ้านทางนู้นเห็น
อืม
เขาไม่ได้เห็นว่าเจ้าคุยกัน
ใช่
แล้วเห็นบ้านทางนู้นเห็นโอ้อีนางคนนี้ปีนบ้านข้างๆ
อืม สงสัยมันมีแววเพราะว่าสองครั้งแล้วไอ้บ้านหลังเนี้ย มาปีนรั้วเรากับเราก็ต้องไปปีนรั้วมันให้ประตูมันปิด
เออ
อืมต้องผ่านหน้าผ่านบ้านเราแล้วก็ไปปีนรั้วเราเข้าบ้านเขานู่น
อือฮะ
เมื่อ2 วันที่แล้วนี่ต้องปีนจากหน้าบ้านของหน้าต่างห้องนอนพี่ไปเข้าบ้านเขาอะ
ใช่แล้วทางนู้นน่ะไอ้พวกนี้มันยิ่งสอดรู้สอดเห็นน่ะ
อืมสงสัยมันมีแวว
เฮ้ย
เฮ้ยสายโจรไอ้ในหัวเอเชียเนี่ย กูบอกบ้านเลขที่มึงเสร็จมึงผ่านมาเลยเนี่ยบ้านกูเนี่ย
เออเพราะว่าเห็นไหมมันเขาพูดเลยว่าสายโจรไหมตำรวจอะ ว่าเข้ามาสำรวจเพราะว่าคนโดนงัดบ้านเยอะในช่วงนี้เขาว่างั้นนะ อันตราย เขาเป็นอุทาหรณ์
มีน้ำใจช่วยเขาเนี่ยก็ไม่ดีนะ
อันตรายเลยนะเจ้า
กูจะไม่ช่วยมึงปีนละ
เออไม่งั้นก็ต้องอัดเสียงไว้เพราะว่าไอ้คนรอบข้างไม่รู้ เหมือนบ้านหลังนี้เขาสูงแล้วหลังนู้นเขาสูง
ใช่เขาจะ
เขาเห็นเจ้าเพราะเจ้าเป็นคน
เราขึ้นหลังคาชั้นสองไง
ถ้าเขา
ย่อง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 ปีนหน้าต่าง
ยะเขาก็แอบถ่ายไว้ละ เฮ้ยไม่เพราะเจ้าหรือเปล่าเขาเห็นอันนี้หรือเปล่า
ใช่เขาก็จะบอกรูปพรรณสัณฐานของเอเชียอย่างนั้นอย่างนี้
นะเผื่อเขาคุยกันในกลุ่ม เอ้ย
บ้านนี้มีหมู่บ้านนี้เริ่มมีขโมยแล้วเว้ย
คนนี้เลยนะแล้วยัง <laughs> อย่าคิดไปปีนบ้านใครหวังดีนะแต่ความร้ายมันจะมาตกที่เรานะพี่นะ
ว่า กูจะไม่ออกไปเจอบ้านมึงและไอ้บ้านเนี้ย
อุ้ย เนาะอีกหน่อยจะมีไหมเหมือนงานในหมู่บ้านไหมลองโต้มาหน่อยนะ โชว์หน่อยมันมีไหมแถวนี้จัดงานหมู่บ้านไหม
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจัดทุกปี
แล้วมันจะออกมาสังคมเขาไหม
หยุดมาหลายปีแล้วไม่รู้มันก็มันเพิ่งมาอยู่ใหม่ทีหลังเนี่ย
เออจริงๆเพราะว่าอย่างในหมู่บ้านยายจ๋าเนี่ยเรารู้จักกันหมดใช่ไหมเห็นหน้าเราก็รู้แหละฮัลโหลกันแหละเพราะว่าดำหรือว่าอะไรก็ตามใช่ไหมมันจะมีรวม
ก่อนๆน่ะจะมีทุกปีแหละกินปาร์ตี้หมู่บ้านปิดถนนเรากินแต่ว่าจ่ายตังค์เท่าไหร่นิดหน่อย
เอ๊รู้สึกว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยปาร์ตี้หมู่บ้าน
บ้านเจ้ายังอยู่เหรอ
ข้างล่างอ่ะเขาชวนลงไปอยู่
บ้านค่อยนี่หยุดมาหลายปีแล้วเขาบอกว่า คน กินเสร็จแล้วอ่ะคนมาทำทีหลังอ่ะเก็บสถานที่อ่ะไม่ค่อยมี ไอคนไหนทำอยู่ก็ทำอยู่อย่างนั้น
ไอคนไม่มีน้ำใจ
ไอคนที่รับเงินกันไปแล้วก็คนอื่นก็ไปคนนั้นก็ไปแต่ทำอยู่แค่คนสองคน กูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยก็เลยเลิก
ใช่ไหม
ก่อนสนุกนะ
อุทาหรณ์สอนใจเพื่อนฝรั่งเพื่อนบ้านไม่ใช่เพื่อนตัวนะอย่าเย้ยยั่ง
เดี๋ยวจะไปหาเรื่องมัน
เหยียบย่ำโดยเด็ดขาดอันนี้อะไรนะประสบการณ์หมาดหมาด ขนลุกขนพองคุยกับฝรั่งโดยที่ไม่มีผัวนะเป็นครั้งแรกครั้งที่สองละยายจ๋านะ
ตำรวจด้วยนะ เถียงตำรวจด้วยนะ
เถียงดิกับกูขอโทษ
บอกมันด้วยนะบอกมันด้วยมึงขับรถผ่านหน้าบ้านกูฉันเจอฉันแจ้งนะ
ตอนนี้
ไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้แหละที่ว่าโทรศัพท์ค่อยหลุดไปแล้วตอนนี้ก็ค้นหาเบอร์ให้เจ้าเนี่ย อย่างว่า
กลัวจะโพสต์ความจริงหรือเปล่า เลยตัดตอนไปนิดหน่อย
ยังว่ามือไวไปหน่อย เนาะไปแล้วพี่น้องคะมาเล่าสู่กันฟังโอ้นานๆเจอกันห้าเรื่องแท้ๆเด้อ มีแววสิไปเที่ยวฮ่องกงพะนะ เงืดไหล
ดีนะเราไม่ไปเด็ดใบไม้มาสักใบไม่งั้นเสียตังค์แน่เลย
ดีแล้วมันเคาะเร็วถ้าค่อยไปถึงไม่รู้มือเขาจะปิ๊บไหมมันยิ่งมือไวอยู่ ยังไปไม่ถึง
ใช่ถ้าเราเด็ดปั๊บเนี่ยขโมยไม่ว่าจะเป็นใบไม้ใบหนึ่งก็ขโมย
เออ ยังเดินไม่ถึงนะดีก็ยังนึกถึงอยู่ดีที่มันเคาะหน้าต่างไวเพราะว่าไขว้กระซีมือไวไปถึงปั๊บอาจจะปุ๊บเลยไง พอจะเด็ดให้พี่ดูในความหวังดีอ่ะ
อันเนี้ย ค่อยก็แค่จะดู
แต่จริงๆไม่ได้คิดจะเด็ดนะแต่ไม่รู้แหละสัตยาน
ไวไว
สัญชาติความเร็ว
เร็วจริงๆน้องจ๋าเนี่ยเขาเป็นคนที่เร็วจริงๆเร็วมาก
โอ้ยพี่น้องคะ ไปละเฮ้ยเราสู้กันฟังถึงจะหัวเราะกับหัวใจตุ้มต่ำตุบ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 เด้อพี่น้องเอ๋ยเฮ้ยนะไม่เคยผจญภัยอะไรกันแบบนี้
บ๊ายบาย เอาแป๊บนึงแป๊บนึง พี่รอบสองนะ
อะไร
เออรอบแรก เดินกับกลุ่มเพื่อนกลุ่ม5-6 คน
อ่า
พี่ก็เดินเฉยๆมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเดินแล้วเห็นตำรวจแล้ว
อือหือ
หันอย่างนี้ไง
อ้าวเคยเจอเหมือนกัน
คนนั้นไง
โอเค
เพื่อนเราคนนั้นน่ะ
เนี่ย
คนนั้นก็ทำบอกเราก็เห็นแล้วตำรวจอ่ะเราไม่กลัวหรอกเพราะว่าบัตรเราก็มีนะฉันไปเดินเฉย
อือหือ อ่าฮะ
เลยไปแล้วถอยกลับมาขอดูบัตรกัน5-6
อ่า
คนบอกโอ้โชคดีนะกูเป็นเบล
เออ
เออ
นะ
เพราะว่าเราถ้าตำรวจผ่านเราอ่ะเราอย่าทำแบบ
ล็อกแรกล็อกแรกอืม
ตื่นเต้นเราอย่าตื่นเต้น ไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าตำรวจอ่ะเขาเรียนจิตวิทยามานิดนึงอ่ะเขาก็จับกิริยา
อ่า อือฮะ อันเนี้ยเจอแบบผ่านทางยายจ๋าเจอโดนกระเป๋าขโมยในดิสโก้มาแล้วนะอันนั้นน่ะไม่เห็นทำงานทำการเลย
ไม่ทำหรอก
พอมันมาเซ็นแล้วมันบอกให้ไปแจ้งที่สถานีตำรวจ
ไปสถานี
ไปที่สถานีแทนที่จะเข้าไปค้นคนเต้นอยู่ในเราบอกว่าเนี่ยที่ดิสโก้มันมีไฟ อะไรนะ ไอ้มีกล้อง
กล้อง
มันไม่เข้าไปที่อย่างเงี้ยที่ไอ้นี่รอบบ้านแม่งเข้มสุดเลยอ่ะ
นี่ ถ้าเราเป็นผู้ชายอ่ะมันก็แค่ผ่าน
อือฮะ
มันไม่กล้าหรอกมันก็กลัวเจ็บเหมือนกันนะตำรวจนะมันไม่ใช่คนตีกันอยู่อ่ะตำรวจก็แค่กลับไปอยู่ห่างๆไม่ได้เข้าไปห้ามเหมือนตำรวจไทยตำรวจไทยที่เข้านะ
เอ อ จริง มันจะจับแต่ขี้เหล้าอยู่นอนข้างทาง
ตำรวจฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าทำไมอ่ะฉันก็กลัวเจ็บเหมือนกัน
เออฉันไม่เอาชีวิตไปเปลี่ยนหรอกไปเสี่ยงหรอกอันนี้ห้าวเพราะเห็นเราเป็นผู้หญิงนะฮะ
เออ เป็นผู้หญิง
เออผู้หญิงก็เถียงไม่เลิกนะบอกให้ไปด้วยด้วยซ้ำนะมีข้าวกินจะไปนะ
แต่ ใช่เพราะว่าเราทำแบบเหมือนนิ่มๆด้วยอ่ะ
อือฮะ อ่า
เห็นไหมครั้งแรกอ่ะเขาทำแบบเหมือนกับไม่กล้าที่จะขอดูบัตรไม่กล้าถ้าด้วยซ้ำพี่เห็นแล้วกิริยาแทบไม่กล้าแต่เราพูดเหมือนพูดเล่น
อือฮะ อ่าฮะ
ก็ไม่ได้กลัวนี่ค่ะลามไปลามมาก็จดแม่งกระทั่งเบอร์โทรศัพท์
อือฮึ อ่าแต่คำนี้เนี่ยฟังนะถ้าเกิดปัญหาเดี๋ยวฉันโทรหาเธอนี่สิ
อืม
Have your note อีกอะ
อืม
มึงโน้ตกูไป
ก็บอกแล้วไงถ้าไอ้บ้านนั้นมันโดนคนขโมยเข้าอ่ะโดนเรา
มันจะมาไงวะนะ
เราเป็นสาย
เออ
เพียงมึงอย่าเพิ่งขึ้นตรงนี้นะอย่าตำรวจเอ๊ะโจรอย่าเพิ่งมาขึ้นนะกูโดนเป็นอะไร พูดสมรู้ร่วมคิดเป็นสาย
หน้าตามันเป็นยังไงอะโจรน่ะเอ้ย
ไม่รู้
นะถ้ายกก็ยกมันให้หมด
อาจจะหนุ่มหล่ออาจจะหนุ่มหล่อก็ได้
ถ้ายกก็ยกมันให้หมดเด้อนะฮะ
อาจจะหนุ่มหล่อก็ได้
โอ้ย ศูนย์ตื่นเต้น
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ให้เรียบร้อยหน่อยทีหลังจะได้ไม่เหมือนโจร
สวัสดีค่ะ